วันแรกเราได้มาประมาณ หกพัน กว่าบาท ซึ่งได้จากยอดลูกชิ้นและก็น้ำ ส่วนปืนฉีดน้ำอ่ะเราได้ยอดน้อยมาก ซึ่งเราลงทุนเรื่องของปืนฉีดน้ำอ่ะเยอะมากๆทุกคน เกินครึ่งของเงินลงทุนเลย ทุนไปทั้งหมดเกือบ ห้าสิบ กระบอกอะทุกคน ก่อนที่เราจะเดินเข้ามาในซอยข้าวสารอะตรงบริเวณด้านนอกอะวางขายพวกแบบปืนฉีดน้ำซองกันน้ำอะไรอยู่แล้ว ส่วนวันที่สองเนี่ย ตั้งบูธตั้งแต่ สิบโมงจนถึงตีสองเกือบตีสามล้ามันเหนื่อยมากทุกคน คือเราทั้งยืนเกือบทั้งวันเลยนะทุกคนยอดมาได้ประมาณ สามพัน สี่พัน พวกลูกชิ้นอ่ะคือหมดสต็อกเลย แล้วเราก็เลยคุยกันว่า เฮ้ยวันที่สามอ่ะ เราจะเอาไงดีวะ แต่สต็อกปืนก็ยังอยู่ สต็อกน้ำก็ขายดีก็คือโค้กหมด เราก็มีการลงทุนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือโค้กสี่ขวด ซื้อลูกชิ้นที่ research แล้วว่าขายดีจากวันแรก เพิ่มมาอย่างละหนึ่งแพ็ค แล้วก็มาทอดกันประมาณช่วงบ่ายที่ สิบห้า เมษาลูกชิ้นขายหมด น้ำโค้กขายหมด เวลาเที่ยงคืน เราก็เก็บเลย ยอดขายของวันที่สามจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ซึ่งยอดขายรวมทั้งหมดอ่ะก็จะประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่น หนึ่งหมื่นสอง นิดๆ ลงทุนไป หมื่นห้าพัน ยังขาดทุนในเรื่องของปืนฉีดน้ำ